สิ่งที่ต้องย้ำวันละ3 หนในวงการสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์3ประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไป3ประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย3ประการคือ ชาวร้านตลาดในกรณีนี้ ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวัน ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์3ประการเหล่านี้แล เป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามออกไปนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรม3ประการ เป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป3ประการอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย3ประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้า ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลากลางวัน ย่อมกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเย็น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยธรรม3ประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นผู้ควรเพื่อจะบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นไป